ยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายของการหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองเร่งทำคะแนนกันไม่หยุดนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะสนามเลือกตั้งภาคใต้สุดสัปดาห์นี้เข้มข้นค่ะ มีหลายพรรคการเมืองไปหาเสียงกัน วันนี้อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติไปทั้งที่ตรังพัทลุงสงขลา ส่วนพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้ไปที่สงขลา วันนี้ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ถ้าไปดูสนามการเลือกตั้งของเมืองคอนแต่เดิมเนี่ยคุณผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐเขาแบ่งพื้นที่กันคนละครึ่งนะครับแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีทั้งหมดสิบเขตด้วยกันและก็จะมีพรรคการเมืองอื่นที่เป็นตัวแปรสำคัญติดตามรายละเอียดกับคุณดาวีชัยคีรีครับรายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณดาวีเชิญครับ
ค่ะคุณออนศินีคุณภัทรชัยค่ะบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชขณะนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะแกนนำพรรคพลังประชารัฐนั้นเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะขึ้นเวทีปราศัยโดยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนครศรีธรรมราชนะคะพร้อมกับชูในหัวป้อมสู้กับสะใภ้เมืองคอนจากพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ ก่อนเปิดเวทีปราศัยใหญ่ภาคใต้ตอนล่างของพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนั้นนำทีมเข้าบวงสรวงศาลหลักเมืองและองค์จตุคามรามเทพเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยโดยมีประชาชนมารอให้การต้อนรับพร้อมป้ายสนับสนุนยกพลเอกประวิตรเป็นนายกของประชาชนนะคะซึ่งพลเอกประวิตรนั้นก็ได้พูดกับประชาชนที่มาให้การต้อนรับขอให้สนับสนุนผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐและยืนยันความพร้อมที่จะมารับใช้ทำงานให้กับประชาชนและยังบอกว่าขอพรให้ได้รับชัยชนะด้วยค่ะจากนั้นแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะคะสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยที่ตั้งขึ้นบริเวณสนามหน้าเมืองนะคะถนนราชดำเนินอำเภอเมืองแห่งนี้ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็ปราศัยจนถึงขณะนี้ค่ะขณะที่คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นวันนี้ได้ไปห่มผ้าพระธาตุเมืองนครขอพลังประชารัฐชนะเลือกตั้งเป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อและมั่นใจว่าในพื้นที่นครศรีธรรมราชพรรคพรรคได้เสียงสนับสนุนมากกว่าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ลุงป้อมเป็นนายหัวเมืองคอนเนี่ยครับ ลุงป้อมก็ดูแลพี่น้องประชาชนช่วยเหลือประชาชน ผมติดตามมานะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีปัญหาอะไรที่ชาวบ้านเดือดร้อนอยากได้การพัฒนาในเรื่องต่างๆเนี่ยลุงป้อมก็คอยมาดูแลติดตามให้ทำงานร่วมกับสสของเราในพื้นที่อยู่ตลอดนะครับผมเชื่อว่าคะแนนนิยมลุงป้อม ดีกว่าอุ๊งอิ๊งแน่นอนนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำทัพลงมาเองแบบนี้พลเอกประวิตรน่าจะหวังเก้าอี้สสที่นี่แบบยกจังหวัดและถ้าเทียบจากสถิติเดิมก็มีลุ้นนะคะเนื่องจากว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นครศรีธรรมราชนั้นมีสสแปดที่นั่งประชาธิปัตย์ได้ไปห้าพลังประชารัฐสามแต่หลังการเลือกตั้งซ่อมพลังประชารัฐได้มาอีกหนึ่งเท่ากับว่าประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐนั้นแบ่งกันคนละครึ่งสี่ต่อสี่นะคะแม้การเลือกตั้งครั้งนี้มีอดีตสสพลังประชารัฐย้ายไปรวมไทยสร้างชาติหนึ่งคนคือนายสายันยุติธรรมแต่อดีตสสอีกสามคนยังคงอยู่ร่วมงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐค่ะ สนามเลือกตั้งนครศรีธรรมราชนั้นถูกมองว่าเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นนะคะนอกจากพรรคประชาธิปัตย์ที่มีฐานเสียงมายาวนานกับพรรคพลังประชารัฐแล้วยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นตัวแปรสำคัญอีกด้วยเนื่องจากเป็นพื้นที่รับผิดชอบของนายธนกรวังบุญคงชนะที่เป็นบ้านเกิดจึงนำคณะลงมาหาเสียงในช่วงหลังบ่อยๆค่ะ เข้มข้นแค่ไหนนะคะเมืองนครศรีธรรมราชนั้นเรียกได้ว่ามีหลายพรรคการเมืองลงพื้นที่อย่างไม่ขาดสายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้พรรคเพื่อไทยก็เพิ่งลงพื้นที่มาเองค่ะคุณพอศินีคุณภัทรชัยคะ
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ